ProClinic โปรแกรมบริหารคลินิกให้กับคุณ ตั้งแต่ดูแลลูกค้าจนถึงระบบหลังบ้าน บอกเลยว่าใช้งานง่ายมาก ๆ เลยค่ะ ProClinic ของเราออกแบบมาเพื่อสร้างโอกาสในการเติบโตให้กับคลินิก โดยเรามีฟีเจอร์ติดตามลูกค้าเก่า รวมถึงเปลี่ยนลูกค้าใหม่ให้เป็นลูกค้าประจำ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญเลยค่ะสำหรับการเติบโตอย่างยั่งยืน ขอแนะนำ ProClinic 8 ระบบที่คลินิกใช้งานกันมากที่สุด 1. ระบบจองนัดหมาย ค้นหาและจัดการ OPD 2. ระบบบันทึกการรักษาของลูกค้า พร้อมประวัติการรักษาแบบละเอียด ระบบต่อไปนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ เป็นระบบที่ทุกคลินิกต้องมีเลย กับระบบ Member Card สำหรับลูกค้า VIP เพื่อเปิดวงเงินนั่นเองค่ะ ลูกค้าจ่ายเงินมา 50,000 บาท ลูกค้าได้วงเงินไปเลย 60,000 บาทค่ะ 4. ระบบ Line CRM แจ้งเตือนลูกค้าก่อนวันนัดหมาย รวมถึงลูกค้ายังสามารถทำการนัดหมายออนไลน์ได้ด้วยตัวเองตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ อีกระบบที่คลินิกนิยมใช้กันจะเป็นระบบจัดการค่ามือของแพทย์และผู้ช่วยแพทย์ รวมถึงค่าคอมมิชชั่นของพนักงานด้วยค่ะ แล้วสำหรับคลินิกไหนที่เคยเจอปัญหาสต็อกไม่ตรงนะคะ วันนี้เรามีระบบจัดการสต็อกและสินค้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นสต็อกกลางหรือว่าสต็อกสาขา สามารถตรวจสอบกันได้แบบเรียลไทม์เลยค่ะ ระบบจัดการคอร์สที่รองรับการใช้งานได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สราย 10 ครั้ง คอร์สบุฟเฟ่หรือว่าคอร์สเหมาตามจริงนั่นเองค่ะ และอีกข้อที่สำคัญสำหรับเจ้าของคลินิกเลยนะคะ นั่นก็คือ dashboard และก็ report นั่นเอง ที่จะช่วยให้เจ้าของคลินิกบริหารคลินิกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และฟีเจอร์ที่เด็ดที่สุดที่ลูกค้าทุกเจ้าต้องถามถึงนะคะ นั่นก็คือตัว Customer Insight แล้วก็ Smart Audience นั่นเองทำให้คลินิกสามารถตามลูกค้าเก่ากลับมาได้ถึง 18%เพิ่มยอดขายได้จริงจากลูกค้าเก่าเลยค่ะ และทั้งหมดนี้คือระบบที่ช่วยให้เจ้าของคลินิก สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประหยัดเวลา สามารถเพิ่มยอดขายได้จริงทำให้คลินิกเติบโตอย่างยั่งยืน